อ๋อ
เฮ้ยยายครับ
ยาย
ยายผมอยากไปแมคโดนัลล์
ยาย ได้ ขับไงอ่ะ อ่าอันนี้คืออะไร
ยายตะกี้ผมผมเห็นกระดาษอยู่ข้างหลังยายด้วยแล้วกระดาษหาย
กระดาษเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรอ่ะซ้ายขวาโอเค
ผมย้ายเบาะนั่งได้ด้วย
อันนั้นคืออะไรอี ฮะ
ว้าว
อะไรวะแต่ยายไม่เห็นทางเลยนะหลานฝากดูทางด้วย
คุณยาย คุณยายเปิดเพลงไหมคุณยาย นี่ไง
เอ๊ะ ปะ ไปไงวะ กด ดับเบิลยู เนาะ
คุณยายเดินหน้าเลยไป
อ่าเดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้ยายยายกดได้ทีละอันน่ะฝากดูทางให้ยายด้วยนะ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
ยายเดินไปเลยคุณยายไป
ตรงเลยนะ
ไปเลี้ยวซ้าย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 ยาย
อ่าเกิดอะไรขึ้นน่ะหลานหลาน
คุณยาย ผมกระเด็นลงมาอยู่หน้ารถแล้ว
เกิดอะไร เอ้าเออพอดีเลยอ่ะ
เอ้ย
พอดีเลยเอ้าหลานตื่น ตื่น
อ้า
หลานหลานตื่น
อย่าเขย่าผม
เห็นเห็นทางไหมเห็นทางไหมเห็นทางไหมหลาน
เอ้ยพาผมกลับไปที่เดิม หน่อย
เอ้ยหลานนี่
หมุน
ฝากดูทางดีๆหน่อย
ผมก็ดูให้คุณยายแล้วเนี่ยทำไมคุณยายขับแบบนี้เนี่ย
อ่า โอ้ยายเพิ่งไปเรียนมาเมื่อวานนี่เอง
ฮะ อ่าขวานิดนึงขวานิดนึงเราเราเบียดรถเขาจะรถเขาจะพังแล้วคุณยาย
อ้าว กด ก็กดได้นี่ว่าเออเมื่อกี้ปุ่มมันไม่มีโอเคยายขาถึงแล้วเมื่อกี้ยายต่อขา
ฮะ ตรง ขวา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 โอ้
ขวา โอ้ โอเคเห็นไหมยายขับรถได้ตอนนี้ยายกลับมาทางเส้นทางเดิมแล้ว
อ่ะตรง
นี่เราอยู่ไหนนะ
ตรงไปแล้ว
ตรงไปนะ
ตอนนี้เราตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคุณยายคุณยายอย่าขี่แรงล่ะ
หนึ่ง สอง
ตรงไปก่อน
สาม
เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าเลี้ยวขวาตอนไหน
โอเค
อย่าเบิ้ลเครื่องแรงสินะยาย
ยายมาแล้วเอออ่า
ไปค่อยๆ
อ่า
ค่อยๆค่อยๆ
อ่าค่อยๆ
อย่างนั้นแหละคุณยาย
เออยายขับรถเป็นบอกแล้วเมื่อกี้มัน
เอออย่างนี้แหละขวาขวาเลยขวาเลยขวาเลย
ขวานะหน้าหน้าจุ่มแล้วใช่ไหม เหมือนมันไม่ใช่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 หน้ายังไม่จุ่มหน้าไม่จุ่ม
ขวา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  ไม่ใช่อะไรคุณยายไปจะชนแล้วจะชนแล้ว
นี่บอกแล้วมันไม่ชน
เอ้ย
เอ๊ะมันต้องเอาหน้าออกก่อนยายไปเรียนมาโอ้โห
เอ้าคุณยาย โอ้โหคุณยายทะลุด่านโดยไม่จ่ายตังค์
เอ๊ะ เบาะยายแปลกๆอ่ะช่วยดันยายหน่อย
ทำไมคุณยายมองมาอยู่ตรงนี้
<laughs> โอเคครับใจ
เปิดไฟเพื่อความสนุกใจ
หน้าขวาอ่าหน้าขวา อ้าวยังหลังอยู่นี่เออโอเค
หน้าหน้าคุณเอคุณเอ
อ่ะเป็นไง
เมนโอ้ยเอ้ย ตรงตรงตรง
โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรตรงเหรอ
มันชนขอบครับ ชนขอบคุณยาย
อ่ะ ตรงตรงอ่ะตรงละ
อ่ะหน้าหน้าซ้ายหน่อยหน้าซ้ายหน่อยหน้าซ้ายหน่อย
หน้าซ้ายอ่าหน้าซ้ายได้ยังได้ยัง
เอารถไฟไหม้อ่ะ
ไหนไม่มันคือแอร์มันคือแอร์โอ้หลานนี่ก็โวยวายจังเลย
คุณยายผมไฟไหม้ คุณคุณยายผมร้อน
ปิดไงอ่ะ
อ่า
อ๋อนี่ไง
มองเห็นสักที
โอ้
โอ้ย คุณเอโอ้โหผมผมหนาวผมแข็งแล้ว
เอานี่หลานก็ดิเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนี่โว้ย หลานนี่
เออโอเคกลับมาละ
ไปไหนต่อ
หน้าขวาครับคุณ
ขวานะตีกำลังนะ
ยาย
ไปไม่ได้อ่ะติดอะไรอ่ะ
อ่าหน้าขวาเต็มกำลังเลยเราเรา เราติดอะไรอ่ะ
มันติดอะไรอ่ะ
คุณยายยังไม่ใส่เกียร์ถอยเลยคุณยาย
อ่ะถอย จะถอยยังอ่ะ
คุณยายติดอะไรอ่ะ คุณยายเอาออกมาได้ยังไง
เป็นไงใจเขาอู่เมื่อกี้ รู้สึกดีขึ้นยัง
เริ่มใหม่เลยเนี่ยอันนี้นี่คือรี reset level เลยเหรอ
เอองั้นไปลุยกัน
เอาเอ้ยคุณยายร้อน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 
เอาเหรออ่ะอ่ะไป
อ๋อ
ไป
โอ้ย ไป ตรงหน้าเลยคุณยาย
ได้เลย กด
อ่าคุณยายผมแข็งแล้ว
เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คุณยายผมแข็งไปแล้ว <laughs> อ่า
ว่าเสียงอะไรอ๋อเสียงอันนี้ เอ้ยยายขอเพลงหน่อยดิก่อนจะไปกันยายขอเพลงหน่อย
ขาไปคุณยายสัก
อ่า
สักแผ่น คุณคุณยายใส่เกียร์ถอยหลัง
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
อ่า ไม่มีอะไรแล้วคุณยาย
อ่ะเกียร์หน้า เกียร์หน้า
เดินหน้า
อ่ะเดินหน้า
เดินหน้าไม่ต้องแรงนะคุณยาย ข้างหน้ามันเป็นหลุม
อ้าว <laughs> ผมอะไร
ต้องต้องแล้วก็ขวาเลย
ขวาขวาเลย
ขวาเลย
เออเดี๋ยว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 ขวาเลยเหรอ
เฮ้ยไม่พอแล้ว ถอยเลย
ทางไหนอ๋อทางนี้เหรอ
มันมีสองทางคุณยาย
โอเคโอเคโอเคยายหมุนแบบเต็มกำลังก่อนอ่า ซับ
ถอยเลย
ถอย
เลยตรงตรงเลยอาจจะต้องออกขวานิดๆตรงตรงแล้วแบบเราเบี่ยงขวานิดๆมัน
ซับ คัด ขวา ขวานิดนิด
อ่าฮะ
ขวานิดนิด
เฮ้ยนี่มันเขาจ่ายตังค์คุณยายหยุดก่อนเราจะจ่ายตังค์เขา
อ่าหยุดแล้ว
สวัสดีครับผมเอาเหรียญให้อ้าว คุณยายผมโยนเหรียญไม่ลง
ดูไหนวะเนี่ย แมปแมปมันแมปให้โคตรดีเลย
เราอยู่ห่างจากที่จ่ายตังค์
ขอ ใจห่างไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวยายจัดการให้
ใช่ชิดขวาหน่อยเอ้ยเกินไปแล้ว
อ่า โอเคยายมีวิธีละจับแน่ๆนะหลาน
ยังไงครับยาย
ปึ๊บ
ไม่ชิด
เดี๋ยวยังได้เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
ขวาขวาอีกนิด เอ้ย
ขวาอะไรอ่ะ
เอ้ยเบียดเลยเบียดเลยตรงตรงตรงแล้วเบียดเลย ตรงตรง
อ่า
มันมันจะขวาเยอะเกินไปหน่อยฮะ
เทปหลุดอ่ะ โอ้ยเทปหลุดโอเค
ตรงหน้าตรงหน้าเดินหน้าหน่อย
ซ้าย ได้แล้วได้แล้วไกลแล้วไกลแล้ว
นิดนึง ฮะ ยาย
รีบโจรจังอะหลานนี่รีบร้อนจัง เอ
อ่า
อ
เข้าแล้วคุณยายเปิดแล้วไปเลย ตรงหน้าเลย
ตรงเลยนะ ใจซิ่งเลยนะ
ใช่ คุณยายเดี๋ยวต้องสิหยุดหยุดหยุดขวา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 ไม่ได้แล้ว
ตรงเลยนะ ขวาอ้าขวาไหนอ่ะบอกว่าตรงหน้าเลยก็ตรงแล้วเนี่ย
คุณยายก็ซิ่งเกินถอยถอยนิดนึงหน้าหน้าเกือบจะเลยซอยแล้วนะถอยนิด
โอเค แล้วไม่ถอยไปได้วะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อ้าว
เอ้าไม่ถอยไม่ได้อะ
รถมีปัญหาหรือเปล่ายาย
ได้สิ อ้าวยายลืมเปิดไฟเลี้ยวเปล่า อ๋อรถรถดาบ ก็ว่าหนึ่งสองแป๊บนึงยายขอสตาร์ทก่อนเอาหลานฝากผมอะไรด้วย
อ้าวเอ้าแล้วทำไมผมมาอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย
อ้าว
เอ้า อย่าบอกนะว่าผมเป็นผมผมกลาย ผมกลายเป็นคุณยาย
<laughs> สับกัน มีสับเปลี่ยนกันด้วย
อ๋อกดอย่างนี้แล้วสับมันจะสับคน อ๋อกดที่อะไรนะกุญแจกุญแจรถสตาร์ทรถ
อ่า อ๋อได้แล้วเอาพวงมาลัยยายขึ้นมาอยู่นี่ไง
อยู่นั่นไงคุณยาย
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวขวาเนาะ
ตรงหน้าขวาเลยหน้าขวาเลยขวาแบบหักหักเข้าซอยอ่ะ
หักเลยใช่ไหมโอเคหักเลย
ซอยขวาเรา
หักนี่เอางี้ก่อนคุยกับยายก่อนหักคือหักขวาเต็มกำลังขวาเฉยๆคือเลี้ยวขวาปกตินะเพราะมันมีนะมันมีหักสองแบบ
ใช่ โอเค หักขวาเต็มกำลัง
อ่า
คิดสภาพว่าเรากำลังเข้าซอยตัวทีอ่าเหมือนจะหักขวาแรงเกินไปหน่อยถอยเลย
อ่ะ ถอยนะถอยได้
เอ๊
ได้ยัง
ถอย
ได้ยัง
ถอยถอยถอยตรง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 
ถอยตรงถอยตรง อ๋อถอยตรง ถอยตรงอ้าวไม่ซ้ายดีกว่า เออ อ่าถอยตรง
โอเค หน้าซ้ายเลยหน้าซ้ายหน้าซ้าย
หน้าซ้ายอ่าหน้าซ้าย ไม่เห็นทางเลยเว้ย
หน้าซ้ายเยอะๆเลยเยอะๆขอเยอะๆถอยขวาถอยขวา
อ่าหน้าซ้าย ไม่ ไม่หน้าซ้ายหักล่ะเยอะๆมันไม่มีการที่ตกลงกับยายไว้นี่เอ้ยกูใหญ่ๆเดียว
นายถอยขวาถอยขวา
อ่า ถอยขวา
ถอยขวาแบบ เยอะ
อ่าถอยขวา
ๆอ่าถอยขวา
ถอยขวาอ่าถอยขวา
หยุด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  ตรงหน้าซ้ายนิดหน่อย
หยุด อ่าตรงหน้าซ้ายนิดหน่อย
หน้าซ้ายนิดหน่อยใช่
ซ้ายอ่าซ้ายนิดหน่อย
ซ้ายนิดซ้ายซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
อ่าซ้ายอีก
มันซ้ายน้อยจังเลยคุณยายเตี่ย
เออ
แทบไม่เห็นแทบไม่เห็นออกซ้ายนิดหน่อยเลย
โอ้ อ่ะ
หน้าซ้ายนิด
อ่าซ้ายนิด
อืมน่าจะเยอะกว่านี้
อ่ะ ได้ยัง
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เองอ่าขวาขวาเต็มกำลัง
ขวาขวาคืนกำลัง ขวาอ่ะขวา
ใช่ขวาเต็มกำลัง อ่าตรงเลยตรงเลยตรงยาว
ตรง ตรงอ่าตรง ขอซ้ายหน่อยแล้วกัน
ตรงตรงยาวออกซ้ายหน่อยแล้วกันมีท่อ
โอเค อ่าตรงนะ
อ่าตรงเลย ตรงเลย
อ่า ตรงแล้ว
ตรงอีก ตรงซ้ายเต็มกำลัง
ตรง ซ้ายซ้ายหักหักซ้ายใช่ไหมเอาดีๆ
หักเลยถ้าหักซ้ายหักซ้ายคือเต็มกำลัง
หัก หักศอก เอาเอาใหม่
หักศอก
ซ้ายซ้ายซ้ายก็คือซ้ายจะหักครั้งเดียวถ้าซ้ายกำลังเดี๋ยวหักสองรอบเอาแค่สองรอบแบบพอแล้วแบบซ้ายหน่อยนึงจะหักประมาณครึ่งนึงเอาดีๆนะ ขอดีๆขอดีๆ
อ่า
ขอดีๆขอดีๆ
อันนี้ขอซ้ายกับกำลังซ้ายเต็มกำลัง
ซ้ายหักศอกเอาใหม่มีซ้ายซ้ายหักศอกซ้ายหน่อย มีแค่สามคำมีแค่สามคำฟังยายนะ
อ่า
ซ้ายหักศอกซ้ายซ้ายหน่อยโอเคนะ
โอเคครับยายไป
อันนี้ซ้ายซ้ายอะไร
ซ้ายหักศอกไป
ซ้ายหักศอก
ตรง
อ่าตรงแค่นั้นแหละ
ตรง
อ้าว
รถดับคุณยาย
อ้อรถดับ
เฮ้ยผมมาสตาร์ทเครื่องให้เลย อะไร
ตรงตรงยายยายตรงเลยยายตรง เอ้าเอ้าโหเมื่อกี้ยายกำลังสับตัวไปข้างหลังเหรอ โอ้
ขวาเต็มกำลังเลยคุณยาย บอกให้ขวาเต็มกำลังไม่ใช่ถอยหลัง
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
ไปละเดินหน้า
อ่านี่แล้วก็ขวา
ขวาเต็มกำลัง
ไม่ต้องขวาเต็มกำลังไม่ต้องไม่ต้องดูยาย ขวาเฉย
นี่ไงขวาเฉย
แล้วก็ซ้ายเฉย มา อ้าวรถอ้าวอีหลุด คิวเจอคิวยัง
ๆไม่เจอ
อ่า หน้า
คุณยายเห็นทางด้วยเหรอ
ไม่รู้แต่ยายเข้าใจ
ขวาขวา
อ่า
ขวา ขวามันมีเสาอยู่ข้างหน้าเรา
ขวานะขวา
อ่าตรง
อ่า โคตรมึนเลย
ไม่มีอะไรอ่ะรอบนี้ไม่มีอะไรให้ด้านซ้ายด้านขวาเลยหรือว่าเราต้องแหกไปกว้านกั้นคุณยาย ไม่ใช่หรอกมั้ง
ไหนยายไม่เห็นได้เลย
ผมไม่เห็นผมไม่มีอะไรจ่ายอ๋อจุดจ่ายตังค์อยู่ข้างหลังคุณยายถอยเลย
อ้าว
มันอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้โหอยู่ข้างหลังนู่น
ถอยอ๋อเห็นแล้ว
ตะกี้มันเราชนตู้
ไกลยังไกลย
ถอยอีกนิด
ัง
อีกนิด
ยายไม่จับเลยรอรถมันไหลอยู่เนี่ย
เคพอแล้ว
โอเค จัดการเลยลูกเอ้ยหลาน
อ่า มันมีให้
ลูกหลาน
มันมีให้ผมกดเลขอ่ะผมต้องกดเลขอะไร
ระหว่างทางมีเลขไหม
ไม่เห็น
ไม่ใช่
มิวกระดาษ
เออยู่ไหนเนาะ
เอ๊ะมันผมกดเลขอะไรอ่ะ
ลองขับหน่อยยาย เดี๋ยวหลานจัดการให้ขับไปข้างหน้าหน่อย
เอ๊ะ แล้ว แล้วต้องกดเลขอะไร
เหยียบเบรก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  เบรก
ไม่มีเบรก
เบรก มือมือเอามือไม่ใช่มือโอ้
เป็นไงบ้าง บอกโอ้ยอยากกินไอติมก็ไม่บอก
โอ้ยายโอ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าเหมือนอะไรอ่ะปิดไฟได้ไหมปิดไฟยายปิดไฟ ไฟอ่า มันคือไหนวะ เอ๊ะ
barrier ไง
เอ๊ะ
เฮ้ยมีรหัสอยู่ข้างหน้านี่นะ
ไหนไหนไหนมองไม่เห็น
ปิดได้เฮ้ยมันมีคำว่ารหัสแล้วมันบอกชี้ไปด้านหลัง
ไหนรหัส
แต่ว่าต้องถอยหลังซะละ มีคำว่ารหัสมันอยู่ตรงเพดาน โอเคขอถอย
สุดเลยสุดเลย มองอยู่หาอยู่หาอยู่
ด้านหลังนี่ไงห้าสองเก้าเก้า ว้าวไปเลยแล้วกันอ้าวแล้วรถนี้มันอยู่ไหนที่คันโยกมันอยู่ไหนนี่ น่าเศร้าใจจริงๆคันโยกหาย นี่ใครมาเปิดแอร์ให้ห้นาวเนี่ย
โอ เย็นหมดยายโอ้ย มันไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้วันหลังอะ ไหนห้าเก้าเลยนะอยู่ตรงไหนรหัส
ไหนคันโยก ห้าสองเก้าเก้าอยู่บนหัวนู่น
อยู่ขวาเลยเบาะขวา
อยู่บนเพดาน
มันอยู่เบาะขวาคันโยก
ยายหยิบไม่ถึงไงยาย
ลอง ขับนะยาย ยายยายเปลี่ยนตัวหน่อย
ถึงแล้ว
ยายยายยายเปลี่ยนโอเค หัดจัดการได้ เร็วเร็วเร็วไปไป มา
โอเคขยับ ไม่ นิดนึง นิดนึงอ่า ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วหยุดเลยหยุดเลย
อ่ะเหยียบแล้ว
ห้า โอเค
ห้าเลย
ห้าสองเก้า
อ่า
เก้าเรียบร้อย เปิดแล้ว
มา
Let's go คุณยายเฮ้ยมันมีเวลากำหนดด้วยว้าว โอ้โอ้ย
ถอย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 
อะไรอ่ะข้างหน้าก็ทางตรงนี่ชนได้ไง
ถอยถอย
ว้ายแล้วความ
เป็นไงล่ะยายขับโหดไหมล่ะ
โอเคห้า สอง เก้า เก้าเรียบร้อยไปเลยคุณยาย ก่อนที่ประตูไม้กั้นจะปิดเลี้ยวขวาเต็มกำลังหักศอกว้าว
<laughs> Checkpoint พอดี
ไปซื้อรถจากที่ไหนมา
โอ้ย ครูเขาให้มาน่ะ
โอเคยายตรงหน้าเลย ข้างหน้ามีลูกระนาดสามอัน
โอเคยายไม่กลัวหรอก
เลี้ยวนิดเดียวคว่ำเลยอ๋อเอ้ยว้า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 ยหยุด
โอ้ ยยายไม่กลัวหรอก
ว้าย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  คุณยาย
checkpoint ไป
ยายเรียนขับรถจากที่ไหนเจอลูกระนาดขี่เร็วเชียว
ยายเรียนเองนะอันเนี้ย
โอเค
อ้าว
ต้อง
อ๋อตรงโอเคซับ
เบาๆเราเจอลูกระนาดนะคุณยาย
พวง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 มาลัยพวงพวงมาลัยยายหาย พวงหาย ไปเลี้ยวไป อ่ะพวงมาลัยไปไหนอ่ะ
อ้าว หาย
โอเคเป็นหลานก่อน ไหนวะ เฮ้ย ไปไหนวะ
ไหนอะ นี่อยู่ใต้เบาะรถนี่โอ้ย
อ่ะใส่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนอ่ายายกลับมาแล้ว
ไอ้
เออ
ตรงเลยคุณยาย
เดี๋ยวยัง
ตรงตรง
เดี๋ยวยัง
ตรงอีก
อ้าวเบรกหาย
ซ้ายหักศอก
ซ้ายหักศอก เบรกหาเบรกให้หน่อยเบรกหาเบรกหน่อย ยายเบรกไม่ได้
เบรกอยู่นี่ปิ้ว
โอ้เยี่ยมเลย
เฮ้ตรง
ตรง
ซ้ายหักศอก
ซ้ายหักศอก
ว้า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อู้อู้ตโอ้โอ้ขวาขวาหน่อยอู้อู้ อู้
โอ้
อู้อู้อู้
โอเคโอ้หลาเล่นอะไรเนี่ย
โอเคตรงเลยยายตรงระวังเป็นเนินนะระวังเด้อมันเป็นเนินลงข้างล่างระวังเด้อคุณยาย
ซ้าย โอเคเหมือนจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเหมือนจะเห็นแป๊บๆเมื่อกี้
เห็นเห็นใช่ใช่แต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ถึงยัง ถึงยัง
ยังไม่ถึง
อ้าวรถดับโอ้ยแป๊บหนึ่งนะ โอเคเป็นหลาแล้วรถดับอ้าว <laughs> มาแล้วยายกำลังไป checkpoint
อ่าซ้ายหักศอก โอ้ยมันเป็นสะพานอะไรวะเนี่ยใครมันทำถนน
อ้าวพวงมาลัยยายหาย
โอ้ยอยู่ข้างหลังนี่อ้าคุณยายขับรถไม่มีพวงมาลัยได้ยังไง
<laughs> โอเคเป็นไง
เฮ้ยตรงเลยคุณยาย
ยายปักรถไฟแม่ยายเอาพวงมาลัยมา เสียงคนสะท้อนเลย
โน่นโน่นใต้ตีนคุณยายอ่ะ
อ๋อนี่ไง เกิดอะไรขึ้น
ตรง ตรงแบบว่าหักล้อออกขวานิดนึง
อ่า
อ่าอย่างนั้นแหละแค่นั้นแหละไปเลย
นิดหนึ่ง
แล้วก็ตรง
ตรงนะ
let's go คุณยายไป
ตรง ตรง
ตรง
ตรง ตรง
ตรง
ตรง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 
ตรง
ตรง
ตรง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 
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตรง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 เอ้ยหยุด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 ชน
ตุ้งตุ้งตุ้ง เป็นไงอ่ะยาย checkpoint ไปตรงหน้าใช่ไหม
ไปเลยตรงแน่
ตรงเลย
ไว้ไอ้ข้างซ้ายโอ้มันเลี้ยวซ้ายนี่คือยังไงอะผมไม่รู้เข้าใจไอ้ตรงนี้ถนนนี่ใครมันสร้างถนนนี่มา
มองไม่เห็นทางเลยวะ
ข้างหน้ามันอะไรวะเนี่ย แล้วผมจะต้องเลี้ยวซ้ายยังไง
อ่าปุ่มปุ่ม อ่าเท้าเท้าขวาเท้าขวายายอยู่ไหนเท้าขวา
ไป
เอ๊ะว่า
เอาพวงมาลัยปลิวได้ไงอ่ะผมเห็น
เอา เอาเอามา
ต้องเลย
ตรงนะ
เลี้ยวซ้ายหน่อยโอ้ย โอ้ยมันมองไม่เห็นผมก็มองไม่เห็นทางเหมือนกันคุณยายตรงเนี้ย
แต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ตรงนี้ผมมองไม่เห็นทางเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันทำไมคุณยายขี่ได้ผมมองไม่เห็นทาง
ยายก็ไม่รู้
เฮ้ยตรงเลยเอ้ยรอดมาเฉย
<laughs> รอดไป รอด รอดได้ไงวะ
รอดเฉยเลยคุณยาย
ซ้ายซ้ายจะตรงซ้ายจะตรง
ตรงตรง
อ่าตรงนะตรงนะมันตรงแล้วใช่ไหม
อ่าตรงแล้วซ้ายหักศอก
ซ้ายก่อนแล้วก็หักศอก
โอ้ย
โอ้ดีอีกแล้ว อะไรเมลี่อะไร เออซ้ายหัก
เดินหน้าอีกใหญ่ นิดนึง
ใหญ่โอเคอีกใหญ่ ได้ยัง
มันดูไม่ชิดเลยฮะแต่ช่างเถอะ
ได้ยัง
อีกหน่อย
หน่อย
ชิดเขาชนแล้วเหรอ คุณยายขอเหรียญหน่อย ขอตังค์หน่อยคุณยาย
เหรียญโอเค ไปไอ้หลานดิไม่เคยหาตังค์ให้ตัวเองเลยเอาเหรียญโอ้เหรียญยายจะหมดแล้วเอาไป จะให้สามเหรียญเลย
โยนไม่ถึงอ่ะคุณยายมันมันไม่ชิดมันชิดซ้ายไม่พอ
ติดตาไม่พอ รอแป๊บนะหลาน
อีก ได้อีกไหม ได้อีก ได้อีก
ได้ยัง
พอแล้วพอแล้ว ปิ้ว
อ่า
เปิดแล้วเย้ เหมือนเราจะชิดซ้ายเกินไปหน่อย
ไปแล
เฮ้ยได้เหรอเย้
ว
้
เวลาหนึ่งชั่วโมง
จบแล้ว
ทำไมยายรู้สึกว่ายายลอยวะ